ฮัลโหล สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนสิสบายดีกัน กลับมาแล้วทุกคน หลังจากที่ว่าสาวพันธุ์นะบ่ได้ลงคลิปไปหลายวันเนาะทุกคน เป็น 10 กว่ามื้อเนาะ เนื่องจากว่าช่วงหลังๆ นี่สาวพันธุ์เครียดกับการเรียนภาษาแหมทุกคน มีแบบว่ามีความกดดันหั้นนะ สาวพันธุ์อยากเว้าภาษาให้มันได้ไวๆ จั่งซี้ ก็พยายามเฮียนเนาะ พยายามเฮียนด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าไปโรงเรียนที่ว่าบ่อนที่สาวพันธุ์เคยไปหั้น มันก็ไกล แล้วมันก็สิ้นเปลืองแบบว่าค่าใช้จ่ายหั้นนะ แล้วก็ไปก็บางเทื่อก็พ้อกับครูหน้าใหม่มา แล้วก็สอนก็แบบว่าสอนกลับไปกลับมานะทุกคน เพราะว่าระดับภาษาของแต่ละคนในห้องมันก็ต่างกันหั้นนะ สาวพันธุ์ก็เลยบ่อยากไปโรงเรียน ก็เลยเฮียนอยู่บ้าน หายไปโดนก็ย้านทุกคนคิดฮอดเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาแวะทักทายยอดถั่วลันเตาเนาะ ที่ว่าสาวพันธุ์ปลูกไปคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือแบบตอนนี้ก็คือขึ้นยอดงามแฮงทุกคน พอดีเก็บกินเลย สิบอกว่าเป็นเทื่อแรกที่ว่าสาวพันธุ์ปลูกยอดถั่วลันเตาคือกันเนาะ แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เคยได้กินเนาะ เห็นแต่เขาปลูก คิดว่ามันเป็นตาแซ่บหั้นนะ มันก็แซ่บอีหลีทุกคน เอามากินกับส้มตำ หรือว่าลวกกินกับแจ่วจั่งซี้นะ แต่มันก็ ถ้าลวกมันก็รู้สึกว่ามันได้น้อยหั้นนะ กินสดดีกว่า สำหรับสาวพันธุ์ว่าเนาะ ช่วงนี้สาวพันธุ์ก็สิเฮียนภาษาอยู่บ้านเนาะ ถ้าแบบเฮียนหนักๆ หั้นนะ มันปวดหัวก็มาเฮ็ดสวนจั่งซี้นะ ขุดดิน โตนี้ก็สิเป็นสวนของหมากเมลอนเนาะ สาวพันธุ์สิปลูกหมากเมลอน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน กว่าสิเกื้องหัวหญ้าขึ้นได้แต่ละหัว เป็นก้อนเป็นก้อน อันนั้นสาวพันธุ์สิแบบตากให้มันแห้งแล้วค่อยซันเอาเนาะ ซันหญ้าออกจากดินนะ เพราะว่าดินมันก็ดินงามเลยทุกคน มันเป็นดินดำเนาะ แล้วก็มีขี้กระเดือน มีไส้เดือนอีกนะ เป็นดินงาม เดี๋ยวสิเอาไปซันๆ แล้วก็หมักเป็นแบบคอมโพสต์ เป็นฝุ่นนะ ที่เอามาปลูกต้นไม้แหมทุกคน
ฝนตกค่ะทุกคน สาวพันธุ์ขุดบ่อนนั้นแล้ว สาวพันธุ์สิมาปลูกมันฝรั่งเนาะ อันนี้มันฝรั่งตั้งแต่คราวสาวพันธุ์บ่ทันได้กลับไทยพุ้นทุกคน ซื้อมานะ มันก็เป็นหน่อ เนี่ย เป็นหน่อกินบ่ทันนะ ก็ซื้อถุงใหม่ตลอด สาวพันธุ์ก็เลยเก็บมันไว้เนาะ บ่ฮู้ว่าโตมันเป็นหน่อแนวนี้แล้วนะ เอาไปปลูกมันสิป่งบ่เนาะ ย้านมันบ่เป็นหัว แต่ก็สิลองเบิ่งเนาะ สิปลูกโตนี้ก่อน โตนี้คือแบบเป็นหน่อใหม่ๆ เลย สิปลูกโตนี้ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวสาวพันธุ์สิตัดก่อน เขาบอกว่าตัดเอาก็ได้ ตัดแบ่ง มันก็สิเป็นหัว เป็นต้นใหม่ เดี๋ยวสิลองตัดเบิ่ง แต่ว่าคันปลูกเบิดนี่ บ่อนนี้เบิดละ มันบ่พอก็สิลองปลูกโตนี้เบิ่งนำ เนี่ย บักหลายๆ นะ <laughs> ย้านมันบ่เป็นหัวนะ เพราะว่ามันโดนแล้ว
ມັນຝຣັ່ງມັນຊິປູກງ່າຍໆທຸກຄົນນະ ບໍ່ຕ້ອງດູແລຫຍັງຫຼາຍເນາະ ປູກແລ້ວກະລົດນ້ຳ ຫົດນ້ຳ ແລ້ວມັນເປັນຫົວໄວຂະໜາດເດ້ທຸກຄົນ. ແຕ່ກ່ອນສາວພັນເຄີຍປູກຢູ່ບ້ານຂອງພໍ່ວິນຕັນເນາະ ເປັນງ່າຍ ເປັນຫຼາຍແລ້ວຫົວບັກໃຫຍ່ໆນະ ຈົນຄົນບອກວ່າບໍ່ແມ່ນຫຼອກ ເຈົ້າໄປຊື້ມາ ແລ້ວກະມາເຮັດຄລິບ. <laughs> ມັນບໍ່ແມ່ນເດ້ທຸກຄົນ ມັນຝຣັ່ງມັນປູກງ່າຍ. ຖ້າໃຜຄິດວ່າສາວພັນໄປຊື້ມາ ມາເຮັດຄລິບຕອນວ່າຂຸດຫົວມັນຝຣັ່ງນະ ບໍ່ແມ່ນເດີທຸກຄົນ. ມາເບິ່ງຕອນສາວພັນປູກນີ້ ປູກງ່າຍໆ ລົດນ້ຳ ດຽວມັນກະປົ່ງຂຶ້ນມາເອງມັນ.
ຢູ່ໜ້າບ້ານກໍມີກໍຕົ້ນໄມ້ເນາະ ສາວພັນກໍເລີຍວ່າຕັດເອົາກິ່ງຂອງມັນຫັ້ນ ຊິມາເຮັດສວນທຸກຄົນ ເຮັດອ້ອມມາໜານຜັກຂອງສາວພັນຫັ້ນນະ. ເຈົ້າຂອງບ້ານທີ່ວ່າສາວພັນເຊົ່າເນາະ ເຂົາກໍດີໃຈທີ່ວ່າເຫັນສາວພັນນະຕັດຫຍ້າ ແລ້ວກໍດູແລສວນໜ້າບ້ານໃຫ້ເຂົາຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຄົນທີ່ວ່າເຂົາເຊົ່າທີ່ຜ່ານມານະ ເຂົາກໍຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນແບບວ່າເປັນປ່າໄປເລີຍຫັ້ນນະ ຫຍ້າຂຶ້ນສູງຊີ້ນະ ເຂົາກໍບໍ່ຕັດ. ເຂົາກໍເຫັນວ່າ ສາວພັນເຮັດສວນຜັກຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົາກໍຄິດວ່າ ເຮົາຄືຊິຢູ່ດົນຫັ້ນນະ ເຮົາຄືຊິວ່າມັກຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ ເຮົາເໝືອນຕັ້ງປັກຫຼັກຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ ເຂົາກໍດີໃຈເນາະ ເຂົາກໍມາແວ່ຖາມບາງເທື່ອເນາະ ມາຈອດລົດເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ ມາເບິ່ງວ່າເຮົາຢູ່ຈັ່ງໃດຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ມາບ່ອຍເນາະ ມັນກໍຊິເປັນການລົບກວນຫັ້ນນະ ແຄ່ແບບແວ່ມາທັກທາຍ. ແຕ່ລະເດືອນນະ ເຂົາບອກໃຫ້ຈ່າຍຄ່າເຊົ່າວັນທີ 9 ເນາະ ທຸກເດືອນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າສາວພັນນະຈ່າຍຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 1 ທຸກເດືອນເນາະ ມັນຮູ້ສຶກວ່າມັນຮອດເດືອນແລ້ວນະ ມັນຮອດວັນທີ 1 ແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະ ສາວພັນກໍຕ້ອງຈ່າຍຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບວ່າທຸກໆເດືອນຫັ້ນນະ ເຂົາກໍແບບ ເຮົາກໍຈ່າຍຕົງເວລາທຸກເທື່ອ. ສາວພັນຢູ່ນີ້ມາກໍຊິຮອດປີໜຶ່ງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ 10 ເດືອນລະ ເວລາກໍຜ່ານໄປໄວຂະໜາດ.
ໜານຜັກຂອງສາວພັນ ຖາມວ່າເຮັດເພື່ອຫຍັງ? ເຮັດເພື່ອຄວາມສວຍງາມ. ຖາມວ່າສວຍງາມໄໝ? ກໍໄມ່ນະ <laughs> ແຕ່ວ່າມັນກະໄຄກວ່າເກົ່າຢູ່ເນາະ ກະປ້ອງກັນຫຍັງໄດ້ບໍ່ ກະບໍ່ <laughs> ແຕ່ວ່າສາວພັນມັກເຮັດ ແລ້ວສາວພັນກະຊິເຮັດກະຕ໊ອບນ້ອຍຂຶ້ນບາດນີ້ ເຮັດກະຕ໊ອບນ້ອຍໃຫ້ວິນຕັນຫຼິ້ນ. ອັນນີ້ຜັກອັນນັ້ນ ຜັກເຣດິສ ຫົວແດງໆ ອະທຸກຄົນ ປູກມັນຂຶ້ນໄວໆ ຜັກອັນນີ້.
Where is your arms? ປະມານອາທິດໜຶ່ງມັນກໍຂຶ້ນໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ເຂົາບອກວ່າປະມານ 18 ວັນກໍໄດ້ກິນ. ອັນນີ້ກໍເມລອນ ຍັງຕະອອກແຕະແອກຢູ່ເລີຍ ເມລອນ. ຈະໄປຊື້ບັກແຕງມາປູກໃສ່ ແລ້ວກະໃຫ້ມັນເປັນເຄືອຂຶ້ນເປັນກະຕ໊ອບ. ອັນນີ້ຜັກ ອັນນີ້ທຸກຄົນ ແມ່ນຜັກບໍ່? ມັນຫອມໆ ທຸກຄົນ ຫອມຄືແບບ ຫອມຄືຜັກຊີນີ້ແໝ ເນີ້ຍ ໃຜຮູ້ບອກແດ່ເດີທຸກຄົນ ມັນຫອມໆ ເອົາໄປເຮັດອາຫານກິນຄືຊິແຊບ ແຕ່ສາວພັນບໍ່ຮູ້ວ່າຜັກອີ່ຫຍັງ ບັກຫຼາຍໆນະ. ໄປ ມາມິງເຫລອ? ໂອ້ຍ ລູກເຕົ້າກໍໄດ້ ແມ່ ເອີ ແປັບໜຶ່ງລູກ ແມ່ກໍຢາກເບິ່ງ. ເອີ ນີ້ມັນຫອມນີ້ ເນີ້ຍ ນີ້ກໍຫອມ. ເອີ ແປັບໜຶ່ງລູກເອີຍ. Oh my god ມັນຄືຜັກກິນໄດ້ນີ້. ດົມຊິລູກ.
Already smell it.
ດົມອີກຄັ້ງ ມັນເໝືອນກັນໄໝ?
Is that the same?
เหมือนกันไหม
Yeah. But come on.
ໄປ ໄປ ໄປ.
Come on, you go.
ໄປ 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 ຜັກເຍອະມາກເລີຍ.
You first.
ມັນຫຼາຍໆນະ ໃຜຮູ້ບອກແດ່ເດີທຸກຄົນ ຊິໄດ້ເກັບໄປກິນ. ເນີ້ຍ ຄືຜັກຊີ ເຄີຍເຫັນໃນຄລິບ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນກິນໄດ້ບໍ່ ມັນຄືກັນບໍ່?
Those ones are ready now. Okay. Come eat some. Eat
ມັນເປັນຂອງລິມທາງທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີເຮືອນຄົນຢູ່ນີ້.
Eat one.
ເຍອະມາກເລີຍນະ ແຕ່ບໍ່ກ້າເກັບຫຼາຍ.
Eat, mommy.
ເອົານິດໜຶ່ງ.
Eat.
ອັນນີ້ກໍຕື່ນເຕັ້ນເກີນ.
It's so yummy.
ໄປ go back now. ມາແລ້ວຈ້າ one is a big road, see? It's a big road. It's very dangerous. I leave it here for you.
Mommy.
อะไร
I'm just gonna go down there. Then come back up. Tommy, what happened? What happened?
ยัง หม่ามี้ มันอ่อน It's a little bit flat, but it's okay. วินตัน ดอกไม้สวยมากเลย
I give you.
โอเคครับ อ้าว ทำไมไม่เอาขาตั้งลงล่ะลูก เจ้ยอยากได้ดอกนี้ เจ้ยอยากได้ดอกนี้ครับ ขอบคุณครับ สวยมากเลย <laughs> ฮ้อน แก้เสื้อออก ไป ไหวไหมครับ บอกว่าอยากช่วยมามี แต่จะรอดไหม
I do.
<laughs>
Oh!
โอเค ไม่ไหว ไม่รอด ทำของมามีล้มเลย
Almost count, so I'll wait for you.
โอเค วินตัน very kind helping me ขอบคุณครับ เหนื่อย ซาว่า วินตัน วินตัน ไม่ดันเอาดู เชอรี่ เชอรี่ในป่าริมทาง ไอ้วินตัน วินตัน วิดีโอมามีหน่อย มามีจะเก็บเชอรี่ You gonna see มามี โอเค Hey, put your hands there ล่ะ Okay, here.
Not like this.
This is the walk the way. Yeah. Mommy already put the
I want this good cherry.
สิเอาจั่งใดได้ มันคือสูงแท้ หลายหลาย มันบ่ทันได้สุกปานใด มันยังเหิมอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเฮามาใหม่
I get one for myself.
อ่ะ มา เอา off the grass.
I get one, I get one. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
ประมาณ 3 มื้อนี่แหละ
Yummy.
Get the red one here.
This one right here. Yeah, wow, this one's really red. Yummy.
อร่อย อันนี้คือถั่ว เขาเอิ้นเฮเซลนัทนะแม่ทุกคน เนี่ย ต้นมัน ตามริมทาง โอเค โอเค ไป เดี๋ยวถ้ามันแก่มาเก็บเอา อยู่บ้านนอกก็ดีอย่างนี้แหละ โอ้ย ต้นนั้นแห้งหมากรกนะ จนหน่วยมันโอจงงากล้อง อันนั้นก็หมากพุ้น ถ้ามันสุกก็สิมาเก็บเอา รอมามีด้วย
ทอดไก่ ข้าวเหนียว ฉันชอบกินข้าวเหนียว กินไก่ก็กินแต่ບ່ອນนุ่มໆ ບ່ອນกรอบบ่กิน วินตัน It's fine. It's very good, this one. กินดู Eat all. It's very good. อร่อยนะ ข้าวเหนียว หิว <laughs> ไปอยู่นำพ่อสองมื้อหิวบ่หำ
Yummy?
อร่อย Very, very yummy เลยเหรอ ปลาร้า <laughs> วินตันอย่าเหม็นนะลูก มันไม่กินปลาร้า มีข้าวเหนียวก็ต้องมีปลาร้า